สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงสัตว์สงวนไทยทั้ง 21 ชนิด จะเล่าถึงลักษณะมันแล้วก็ การใช้ชีวิตของมันถิ่นอาศัยแล้วก็สถานภาพในปัจจุบันว่ามันเหลือน้อยมากเพียงใดอะไรแล้ว อย่างแรกเลยเริ่มที่ตัวแรกก็คือปลาฉลามวาฬ ลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ประเภทกระดูกอ่อน หัวมันจะแบนกว้าง ปากกว้าง ปลายเนี่ยจะงอย ฟันเล็กงุ้มลำตัวเนี่ยมีสันนูนขวาง หางเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว มีสีน้ำตาลเข้มหรือดำ ท้องขาวมีจุดขาวเป็นเอกลักษณ์ อาหารของมันเนี่ยมันจะกรองกินแพลงก์ตอนสัตว์ ปลาเล็กกุ้งเล็กหรือว่าตัวอ่อนสัตว์น้ำ ถิ่นอาศัย ทะเลเขตร้อนอบอุ่น ไทยเนี่ยพบได้ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน อยู่กลางน้ำถึงผิวน้ำ อพยพไกลข้ามมหาสมุทร การสืบพันธุ์ของมันเนี่ยมันออกลูกเป็นตัว อาจมากถึง 300 ตัวต่อท้องเลย ภัยคุกคามของมันก็คือการประมง ที่มันติดเครื่องมือเรือชนจากการดำน้ำดู แล้วก็ไมโครพลาสติกปนเปื้อนอาหารหรือว่าสารพิษ สถานภาพในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทยแล้ว ต่อมาตัวที่ 2 เต่ามะเฟือง มันมีลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลานกระดองหนัก แต่ว่าไม่แข็ง เท้าเนี่ยมันคล้ายกับใบพาย หัวใหญ่หดไม่ได้ กระดองหลังเนี่ยมีสันนูน7สัน อาหารของมันเนี่ยคือแมงกะพรุน ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ใต้ทะเล ที่อาศัยของมันก็คือไทยเนี่ยพบมันว่ามันวางไข่เฉพาะหาดฝั่งอันดามัน พังงาภูเก็ต การสืบพันธุ์ของมันเนี่ยมันดำน้ำลึกได้ถึง 1,280 เมตร ผสมพันธุ์วางไข่บนหาด วางไข่ 66-104 ฟองต่อหลุม ตามอายุหรือว่าสภาพแวดล้อม หาดวางไข่เนี่ยต้องน้ำลึกแล้วก็ลาดชันด้วย ภัยคุกคามของมันเนี่ยอัตราลูกเต่ารอดต่ำ ติดเครื่องมือประมง พัฒนาชายหาดท่องเที่ยว ชายหาดเปลี่ยนสภาพ เสียศักยภาพการวางไข่ ทำให้มันเนี่ย มีสถานภาพที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในประเทศไทย ต่อมาตัวที่ 3 นกแต้วแลวทองดำ ลักษณะของมันเนี่ยคล้ายแต้วแลวลาย หลังกระปีก สีน้ำตาลแกมทอง ไม่มีแถบขาวที่ปีก หางจะสีน้ำเงิน แต่ว่าไม่สดเท่าแต้วแลวลาย ตัวผู้เนี่ยหน้ากลางและกระหม่อมเนี่ย กับสีข้างจะสีดำ ส่วนท้ายทอยเนี่ยจะออกน้ำเงินเหลือบ คอกับอกบนเนี่ยเหลืองสด อกล่าง ท้องดำ มีลายเหลืองดำข้างลำตัว ส่วนตัวเมียเนี่ยกระหม่อมน้ำตาลแกมเหลือง แถบคาดตาน้ำตาลแกมดำ อกกับท้องเนี่ยลายเหลือง แก้มเนื้อดำ ลูกนกจะสีน้ำตาลมีลายดำ อาหารของมันเนี่ยก็คือกระโดดจับแมลงหรือว่าขุดไส้เดือน กินกบหรือสัตว์เลื้อยคลานเล็ก โดยเฉพาะช่วงเลี้ยงลูก ที่อาศัยของมันเนี่ยคือป่าดิบชื้น ป่ารุ่นพื้นราบหากินบนดิน เกาะพุ่มไม้ขอนไม้ หลบภัยในพุ่มไม้ บินระยะสั้นหรือว่าต่ำ เมื่อจวนตัว การสืบพันธุ์ของมันเนี่ยฤดูฝน วางไข่ประมาณ 3-4 ฟอง ลูกนกอยู่ในรัง 8-14 วัน จากนั้นตามพ่อแม่มาหาอาหารไม่กลับรัง ภัยคุกคามของมันเนี่ยก็คือ ป่าถูกบุกรุกจากการทำเกษตร ลักลอบค้าสัตว์ป่า ผลกระทบจากนักท่องเที่ยว สถานภาพของมันในปัจจุบันเนี่ยพบได้น้อยมาก หายากในภาคใต้ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาประบางคลาม ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งในไทย ตัวที่ 4 นกเงือก ลักษณะของมันเนี่ยเป็นนกเงือกขนาดใหญ่ ตัวผู้เนี่ยหนักได้ถึงประมาณ 3 กิโลกรัม ตัวเมียหนักได้ประมาณ 2.6 ถึง 2.8 กิโลกรัม หางคู่กลางยาวเรียวประมาณ 30-45 เซนติเมตร คอผู้เนี่ยแดงเข้มส่วนคอเมียเนี่ยฟ้าอมม่วง ปลายปากกับโหนกหน้าเนี่ยเหลือง ที่เหลือเนี่ยแดงเข้ม ปลายปีกขาวปากสั้นกว่านกเงือกอื่น พฤติกรรมของมันเนี่ยคือมันจะไม่ทำรังเอง อาศัยโพรงไม้ ส่วนใหญ่วงยาง ทำรังเดือนมกราคมถึงมีนาคม แล้วก็พฤษภาคม พฤศจิกายน ต้นไม้รังขนาดใหญ่สูง อาหารของมันก็คือกินผลไม้หลัก โดยเฉพาะมะเดื่อ ช่วยกระจายเมล็ดใหญ่ ที่อาศัยของมันก็คือป่าดิบชื้นภาคใต้ คอคอดกระลงไป หายากประชากรน้อย ภัยคุกคามของมันก็คือโพรงรังธรรมชาติลดลง ป่าลด ถูกล่าเอานอ โหนกตันคล้ายนอแรด สถานภาพก็คือใกล้สูญพันธุ์แล้วในประเทศไทย ตัวที่ 5 นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร มีลักษณะเป็นนกขนาดเล็กขนดำ ตะโพกขาว ปากเหลือง ตาและวงรอบตาเนี่ยขาว หางคู่กลางมีแกนขนคล้ายลวด ตัวเนี่ยไม่เต็มวัยสีน้ำตาลเข้ม หัวและท้องจะจางกว่า ไม่มีหรือว่ามีแกน ขนหางจะสั้นกว่า พฤติกรรมของมันเนี่ยพบเฉพาะบึงบอระเพ็ดอาศัยป่ากกหรือว่าหญ้าเชื่องเกาะนิ่งบนดิน อาหารของมันก็คือกินแมลงโฉบจับกลางอากาศคาดว่าหากินทั้งกลางวันกลางคืน สถานภาพเนี่ยไม่พบตั้งแต่ปี 2511 แล้ว แม้ในไทยจัดเป็นใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตัวที่ 6 นกกระเรียนพันธุ์ไทย มีลักษณะเนี่ยตัวเต็มวัยจะสีเทา ปากและกระหม่อมเนี่ยสีเขียว หัวและคอเนี่ยจะสีแดง หนังเปลือย ปีกดำประมาณ 11 เส้น ใต้ปีกเนี่ยสีเทา โคนปีกขาวหางสั้นเทา ขาแดงยาวไม่มีขน นิ้วสั้น ลูกนกสีน้ำตาลลอมเทา หัวและคอมีขนสีเนื้อ น้ำตาลอมเหลือง พฤติกรรมเนี่ยอยู่เป็นคู่หรือว่าฝูง หากินกลางวันตามแหล่งน้ำ ทุ่งนา ทุ่งหญ้าโล่ง อาหารของมันก็คือ กินทั้งพืช ธัญพืช เมล็ดหญ้า รากอ่อน แล้วก็สัตว์อย่างเช่นหนอน แมลง หอย ปูปลากบเขียดงูน้ำ ถิ่นอาศัยเดิมพบทั่วประเทศตามพื้นที่ชุ่มน้ำ หนองบึงทุ่งนาไม่เกาะต้นไม้ การสืบพันธุ์ของมันเนี่ยผสมพันธุ์ฤดูฝน ช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน จับคู่เดียว มักใช้คู่เดิม ภัยคุกคามของมันก็คือถูกล่า ถิ่นอาศัยถูกทำลาย เปลี่ยนเป็นเกษตรอุตสาหกรรมชุมชน ทำให้สูญพันธุ์จากธรรมชาติ สถานภาพในปัจจุบันเนี่ยสูญพันธุ์ในธรรมชาติของไทย แต่มีโครงการฟื้นฟูที่บุรีรัมย์ 7 สมัน รูปร่างคล้ายกับละมั่ง ขนน้ำตาลเข้ม ขาและหน้าผากเนี่ยน้ำตาลแดง แผงคอสั้น ขนคอด้านหน้ายาว ส่วนเขาเนี่ยมีเฉพาะตัวผู้ ได้ชื่อว่ากวางเขาสวยที่สุดในโลก วิถีชีวิตของมันเนี่ยสันโดษและแหล่งอาศัยเนี่ยมักจะอยู่เฉพาะตัวคนเดียว ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์รวมฝูงเล็ก อาศัยทุ่งโล่งริมน้ำ หากินเย็น หลบแดดกลางวันในป่าละเมาะหรือว่าหญ้าสูง อาหารจากพืชทุ่ง กินหลักก็คือหญ้าอ่อนผลไม้ยอดไม้และใยไม้ ข้อจำกัดของเขาและภัยน้ำหลาก ไม่ชอบป่าทึบเพราะเขากิ่งก้านยาวติดพัน ช่วงน้ำหลากเนี่ยหนีขึ้นที่ดอนทำให้ถูกล่าได้ง่าย การสืบพันธุ์แบบรวมฝูงชั่วคราว ฤดูผสมพันธุ์อยู่รวมฝูงเล็ก นอกฤดูตัวผู้จะแยกเดี่ยว ส่วนภัยคุกคามเนี่ยจนสูญสิ้น ถูกเปลี่ยนที่ดินทุ่งหญ้าเป็นเกษตรกรรม ส่วนการล่าเนี่ยก็ล่าเพื่อบริโภคแล้วก็ขายซาก ง่ายช่วงน้ำหลาก สถานะที่น่าเศร้าก็คือปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้ว ตัวที่ 8 สมเสร็จเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กีบคู่เด่นที่จมูกยืด หดหมุนได้ ใช้หักกิ่งไม้กินและพ่นน้ำ เท้าหลังเนี่ยมี 3 กีบ เท้าหน้า 4 กีบ ขนดำขาวตัดกันชัดเจน พรางตัวเก่ง หูและจมูกเนี่ยไว ดำน้ำดี บทบาทนักปลูกป่า ช่วยกระจายเมล็ดพืชให้งอกงามในระบบนิเวศ เมนูจากพืชพันธุ์ กินพืชใหญ่ใบอ่อนยอดไม้ผลไม้ เล็มกินทีละน้อยสลับไป แหล่งอาศัยในผืนป่าไทยเนี่ย พบในป่าตะวันตก ห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร อุ้มผาง และป่าใต้ก็คือ แก่งกระจาน คลองแสง ฮาลาบาลา ภัยคุกคามจากมนุษย์ สูญเสียที่อยู่ ถูกล่า ตายจากกับดัก สืบพันธุ์ช้า สถานการณ์ที่น่ากังวลแม้ระดับโลก มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์แต่ในไทย คือใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตัวที่ 9 วาฬสีน้ำเงิน สัตว์โลกขนาดมหึมา ยาวได้ถึง 29 เมตร เคยพบ 33 เมตร หนัก 72-135 ตัน สูงสุด 180 ตัน เทียบเท่าตึก 9 ชั้น หรือรถบรรทุก 10 ล้อ 10 คัน รูปลักษณ์สง่างาม ลำตัวเรียวยาว หัวแบนรูปตัวยู มีร่องบนหัวยาวถึงริมฝีปาก สีเทาหรือสีน้ำเงินเข้ม พ่นน้ำสูงถึง 9 เมตร วิถีชีวิตแล้วก็เสียงก้องกังวาน มักอยู่โดดเดี่ยว อาจรวม 50 ตัวแหล่งอาหาร ส่งเสียงได้ไกลสูงสุดในโลก 1,600 กิโลเมตร ใช้สื่อสารและนำทางว่ายน้ำเร็ว 20-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักดำน้ำลึก ดำน้ำหาอาหารลึกถึง 100 เมตร ปกติ 20 นาที นานสุด 30 นาที เป็นมหานักกิน กินแพลงก์ตอนสัตว์และสัตว์น้ำเล็ก โตเต็มวัยกินได้ถึง 4 ตันต่อวัน ภัยคุกคามถึงการสูญสิ้น สัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์ ถูกล่าในอดีต สภาพภูมิอากาศเปลี่ยน กระทบต่อทะเลและการอยู่รอด สถานการณ์วิกฤตในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ทั้งระดับโลกและในไทย ตัวที่ 10 วาฬโอมูระ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทะเล หนักไม่เกิน 20 ตัน คล้ายกับวาฬบรูด้าแต่เล็กกว่า มีจีบใต้คอมากกว่า 80-90 รอย และครีบหลังสูงกว่า โค้งน้อยกว่า พฤติกรรมผุดดำเนี่ยเช่นเดียวกับวาฬบรูด้าที่ต้องดำน้ำและโผล่ขึ้นหายใจ เมนูจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อาหารหลักของมันก็คือแพลงก์ตอน ปลาเล็ก แล้วก็เคย ถิ่นอาศัยกว้างไกล พบในมหาสมุทรแปซิฟิก ในไทยพบทั้งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามัน ภัยคุกคามจากน้ำมือมนุษย์ บาดเจ็บจากเครื่องมือประมง มลพิษทางทะเล ควันพิษน้ำขยะ สูญเสียที่อยู่จากโลกร้อน และการล่า สถานการณ์ที่น่ากังวลก็คือปัจจุบันเนี่ยสถานภาพในไทยคือใกล้สูญพันธุ์ 11 วาฬบรูด้า ลำตัวเทาดำ ท้องอ่อนชมพู ขากรรไกรล่างเทา หัวมีสันนูน3สัน ครีบเล็กแหลม ร่องใต้คาง 40-70 ร่องยาวเลยสะดือ หนักได้ถึง 30 ตัน ตัวเมียใหญ่กว่าเล็กน้อย วิถีชีวิตในมหาสมุทร อาจอยู่เดี่ยวหรือว่าคู่หรือว่าฝูง 10-20 ตัว หาอาหารดำน้ำ 2-8 นาที นานสุด 20 นาที โผล่หายใจ 4-7 ครั้ง เมนูจากท้องทะเล อาหารหลักก็คือ ปลากระตักแก้วหรือว่าควายทู และเคยโกร่ง รวมถึงแพลงก์ตอนสัตว์ ปลาเล็กหมึก วงจรชีวิตแล้วก็การเติบโตเนี่ยวัยเจริญพันธุ์ 9-13 ปี คลอดครั้งละ 1 ตัวทุก 2 ปี ท้อง 4-12 เดือน ให้นมน้อยกว่า 12 เดือน ลูกแรกเกิดยาว 4 เมตร อายุยืนถึง 50 ปี ภัยคุกคามจากกิจกรรมของมนุษย์ บาดเจ็บจากใบพัดเรือ มลพิษทะเล สูญเสียที่อยู่ โลกร้อน และการลักลอบล่า สถานการณ์ที่น่ากังวล ปัจจุบันเนี่ยสถานภาพในไทยก็คือใกล้สูญพันธุ์ 12 เลียงผา สัตว์กีบคู่ญาติแพะแกะ อาศัยผาสูงชัน มีกายวิภาคเหมาะกับถิ่นที่อยู่เฉพาะตัว รูปลักษณ์เด่น ลำตัวป้อมสั้น คล้ายกวางผาแต่ขนต่างกัน เลียงผามีขนดำหรือเทาเข้ม แผงคอขาวโคนดำ เทาปลาย ขาใต้เข่าดำ เทา น้ำตาลแดง หางสั้น มีขนเทา เข้มสันหาง ถิ่นอาศัยบนเขาสูง ชอบอยู่ป่าทึบบนเขาบริเวณผาและยอดเขา สูง 800-1,500 เมตร บางที่เนี่ยต่ำกว่า 500 เมตร หรือสูงกว่า 2,000 เมตร ขึ้นกับภูมิประเทศอาหารและน้ำ เท้ากีบพิเศษ กีบคล้ายกับปีกผีเสื้อ ปลายแยกไม่งุ้ม ปลายกลมมน สันกีบกลม ช่วยเกาะซอนหิน แล้วก็สันเขาชันได้ดี พฤติกรรมสันโดษยามปกติ มักหากินเดี่ยว ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์หรือว่าเลี้ยงลูก อาจอยู่รวมกลุ่ม ออกหากินเย็นและเช้ามืด อาหารจากพืชป่า กินพืชหลักก็คือใบอ่อนเปลือกไม้หน่อไม้ โดยเฉพาะรากไม้หอม ภัยคุกคามร้ายแรง การสูญเสียที่อยู่ การล่าและการค้าสัตว์ป่า ทำให้ประชากรลดลงต่อเนื่องและรุนแรงขึ้น สถานการณ์ที่น่ากังวลสถานภาพในไทยเนี่ยก็คือ มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ หากภัยคุกคามยังคงรุนแรงอัตราการลดลงจะยิ่งสูง 13 ละมั่ง มีขนสีน้ำตาลแกมเหลือง ละเอียดแน่น ด้านบนเนี่ยสีแดงน้ำตาล ท้องขาว มีขนขาวรอบหูตาและคาง ตัวผู้ใหญ่กว่า สีเข้มกว่าตัวเมีย ลูกมีลายจุดขาวเมื่อโตจะจางหาย แต่ตัวเมียอาจมีจางๆเหลือๆ เดิมเรียกตัวผู้เต็มวัยว่าละอง ตัวเมียและตัวผู้เนี่ยไม่เต็มวัยว่าละมั่ง ปัจจุบันนิยมเรียกรวมว่าละมั่ง วิถีชีวิตแบบฝูง ละมั่งเนี่ยชอบอยู่รวมฝูงตามป่าเต็งรัง ป่าโปร่ง หรือว่าทุ่งหญ้าใกล้แหล่งน้ำ กลางวันหลบร่ม หรือว่าแช่ปลัก ตัวผู้มักอยู่ป่าโปร่ง เพราะเขากว้าง อาหารจากพืชพันธุ์หลากหลาย กินพืชหลักก็คือหญ้าและลูกไม้ รวมถึงยอดอ่อนแล้วก็ใบไม้ตามทุ่งโล่ง หรือป่าโปร่ง การสืบพันธุ์ตามฤดูกาล ผสมพันธุ์กุมภาพันธ์ถึงเมษายน ท้องนาน 240 ถึง 214 วัน คลอดครั้งละ 1 ตัว ลูกเนี่ยมีลายจุดขาว ตัวผู้โตเต็มวัย 1 ปีขึ้นไป ตัวเมีย 2 ปีขึ้นไป ภัยคุกคามต่อการอยู่รอด ป่าลดบุกรุกเป็นชุมชน และเกษตรกรรม การล่าและการค้า เพื่อเครื่องรางและของประดับ สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือ เคยพบที่ห้วยขาแข้งแต่ปัจจุบันไม่มีรายงานยืนยันทำให้สถานภาพในไทยคือใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง 14 แรดเป็นสัตว์กีบคู่เด่น ด้วยนอแหลมบนจมูก ส่วนใหญ่เนี่ยยาวไม่เกิน 15 เซน สถิติสูงสุดคือ 25 เซน ตัวเมียใหญ่กว่า แต่ว่าไม่มีนอ หรือมีเพียงฐานนูน ริมฝีปากบนเป็นจะงอยสำหรับกินยอดไม้ ผิวหนังหนา มีรอยพับคล้ายเกาะ 3 แห่ง วิถีชีวิตสันโดษและอาณาเขต แรดมักอยู่โดดเดี่ยว ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์หรือเลี้ยงลูก อาศัยป่าดิบ ที่ราบต่ำชื้นใกล้แหล่งน้ำ ชอบแช่ปลักโคลน ประกาศอาณาเขตด้วยการถูต้นไม้ สเปรย์ และทิ้งกลิ่น เมนูจากพืชพันธุ์ แรดกินพืชหลักก็คือใบไม้ ยอดอ่อนหญ้า พืชเตี้ย แล้วก็ผลไม้หล่น การสืบพันธุ์ช้า ผสมพันธุ์ได้ตลอดปี ท้องนาน 16-18 เดือน คลอดครั้งละ 1 ลูก หนักราว 50 กิโลกรัม ภัยคุกคามร้ายแรงต่อการอยู่รอดเนี่ย ป่าลดการบุกรุกป่าไม้ และก็เกษตรกรรม การล่าก็คือเพื่อยา เครื่องราง และเครื่องประดับ เคลื่อนไหวช้า ทำให้ถูกล่าได้ง่าย สถานการณ์วิกฤตและการสูญสิ้นในไทย IUCN จัดสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง และปัจจุบันสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยแล้ว 15 แมวลายหินอ่อน คล้ายเสือลายเมฆแต่เล็กกว่า แม้เฉลี่ยเล็กกว่าแมวดาว แต่มีรูปร่างที่แข็งแรงกว่า ลำตัวสีน้ำตาลอ่อน มีลายแต้มสีน้ำตาลเข้มคล้ายหินอ่อน และมีจุดกระจายตามตัว โดยเฉพาะขา หางยาวและมีขนหนา พฤติกรรมปราดเปรียว แมวลายหินอ่อนเนี่ยมีนิสัยค่อนข้างดุ ออกหากินทั้งกลางวันและกลางคืน ว่องไวและปีนป่ายต้นไม้เก่ง เมนูหลากหลายในป่า เป็นสัตว์กินเนื้อ กินกระแต กระรอก ลิงลม ลิงเล็ก นก สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และแมลง มีพื้นที่หากินประมาณ 5.3 ตารางกิโลเมตร วงจรชีวิตและการเติบโต ในกรงเลี้ยงเนี่ยพบว่าตั้งท้องประมาณ 81 วัน คลอดลูก 1-4 ตัว ลูกแรกเกิดหนักราว 100-115 กรัม หูตั้งเมื่ออายุ 5 วัน ลืมตาเมื่อ 14 วัน และเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่อ 21 เดือน อายุยืนสุดในกรงเลี้ยงคือ 12 ปี ถิ่นอาศัยในผืนป่า มักอยู่ในป่าดิบชื้น ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณ พบทั่วทุกภาค ยกเว้นภาคเหนือของไทย ภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ การเปลี่ยนสภาพที่ดิน การบุกรุกป่าและมลภาวะ การสูญเสียป่า การตัดไม้เถื่อน ถางป่าทำเกษตร เผาป่า การล่าผิดกฎหมาย ส่งผลให้จำนวนลดลงอย่างรวดเร็ว สถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างยิ่งก็คือสถานภาพการอนุรักษ์ในประเทศไทย ปัจจุบันอยู่ในระดับเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง 16 พยูน เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อาศัยทะเลตื้น รูปทรงคล้ายโลมาแต่ว่าท้วมกว่า ผิวเรียบ สีเทาอมชมพูหรือว่าน้ำตาลเทา มีขนสั้น หางแฉก วิวัฒนาการเพื่อชีวิตในน้ำ พฤติกรรมในโลกใต้ทะเลเนี่ย พยูนขี้ตกใจ ดำน้ำลึกสุด 39 เมตร แต่มักอยู่ที่ 10 เมตร ต้องขึ้นหายใจทุก 2-3 นาที ว่ายน้ำช้า 1.8 ถึง 2.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชอบแหล่งหญ้าทะเลในเขตร้อนกึ่งร้อน นักกินหญ้าทะเล พยูนกินหญ้าทะเลตลอดเวลา ใช้จมูกดมกลิ่น หาอาหารและหนวดสัมผัส วงจรการสืบพันธุ์ช้า เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ช้า 9-10 ปี ท้องนาน 13-14 เดือน คลอดทีละตัว เว้นระยะตั้งท้องนาน 3-7 ปี ภัยคุกคามต่อการอยู่รอด อาหารลด หญ้าทะเลแหล่งหลักน้อยลง มลพิษ ขยะและน้ำเสียทำลายหญ้าทะเล อันตรายจากประมง เรือและเครื่องมือประมง การล่า บริโภคหรือความเชื่อผิดๆเรื่องเครื่องราง สถานการณ์วิกฤตปัจจุบัน พยูนในไทยเหลือไม่ถึง 300 ตัว และอยู่ในสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง 17 ควายป่าหรือมหิงสา มีรูปร่างคล้ายควายบ้าน แต่ว่าใหญ่และกำยำกว่าอย่างเห็นได้ชัด วงเขาโค้งกว้างและมีนิสัยดุร้าย ลำตัวสีเทาถึงดำ ขาทั้งสี่มีลายขาวคล้ายใส่ถุงเท้า และมีลายขาวรูปตัววีช่วงล่างลำตัว พฤติกรรมและความเป็นอยู่ ควายป่ามีประสาทสัมผัสไวและดุร้าย วัยอ่อนและตัวเมียมักอยู่รวมฝูง ส่วนตัวผู้เต็มวัยชอบอยู่โดดเดี่ยว ตามป่าโปร่งใกล้แหล่งน้ำ อาหารและการดำรงชีพ ควายป่ากินพืชหลากหลาย ทั้งหญ้า ยอดไม้ ใบไม้อ่อน หน่อไม้ และต้นพงริมน้ำ รวมถึงกินดินโป่ง เพื่อเสริมแร่ธาตุ การสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ ตัวผู้จะเข้ารวมฝูงเพื่อผสมพันธุ์ราวตุลาคมถึงพฤศจิกายน มีการต่อสู้เพื่อแย่งคู่ ตัวเมียตั้งท้องประมาณ 10 เดือน แหล่งอาศัยที่จำกัดเคยพบทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้ ปัจจุบันเหลือเพียงที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง กระจายตัวตามแนวห้วยขาแข้ง จำนวนรวมไม่ถึง 70 ตัว เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างมาก ภัยคุกคามสำคัญ การสูญเสียป่าจากการบุกรุกพื้นที่ โรคจากปศุสัตว์ การปล่อยวัวควายในป่าอนุรักษ์เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค การสูญเสียลูกจากสัตว์ผู้ล่าหรือน้ำท่วม ปัญหาเลือดชิดจากการผสมพันธุ์ในเครือญาติ สถานะที่เป็นห่วงปัจจุบันควายป่าในประเทศไทยมีสถานะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่ง 18 เก้งหม้อ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เคี้ยวเอื้องที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ลักษณะเด่นคือขนตาลำตัวสีน้ำตาล เข้มถึงดำคล้ำ ตัดกับสีขาวจางๆบริเวณท้อง หางสั้นมีขนปกคลุม ตัวผู้เนี่ยมีเขาสองกิ่ง กิ่งหน้าสั้นซ่อนใต้ขนหนา โคนเขาเนี่ยคล้ายกระจุก ส่วนกิ่งหลังเนี่ยยาวกว่า วิถีชีวิตเนี่ยสันโดษ เก้งหม้อชอบใช้ชีวิตโดดเดี่ยวในป่าดิบบนที่ราบสูงหรือว่าภูเขา มีอาณาเขตหากินราว 10 ตารางกิโลเมตร และออกหากินในเวลากลางวัน เมนูจากธรรมชาติ เก้งหม้อที่กินพืชเป็นหลักได้แก่ยอดไม้ หญ้า ใบไม้อ่อน เปลือกไม้ หน่อไม้ ผลไม้ และหญ้าระบาด วงจรการสืบพันธุ์ เก้งหม้อจะอยู่เป็นคู่ในช่วงผสมพันธุ์ ตั้งท้องประมาณ 6 เดือน และให้กำเนิดลูกครั้งละ 1 ตัว ลูกเก้งมีจุดขาวตามตัว มีอายุขัยเฉลี่ยประมาณ 12 ปี แหล่งที่อยู่อาศัย พบเก้งหม้อกระจายตัวในภาคตะวันตกและภาคใต้ของไทย ตั้งแต่ตากถึงราชบุรีในป่าดิบที่ราบสูงหรือภูเขาที่ระดับความสูง 500 เมตร ภัยคุกคามร้ายแรง ปัจจัยที่คุกคามการอยู่รอดของเก้งหม้อได้แก่การล่า เพื่อนำเนื้อหนังและเขาไปใช้ประโยชน์ต่างๆ การสูญเสียถิ่นที่อยู่จากการสร้างเขื่อน การบุกรุกป่าเพื่อตัดไม้หรือทำเกษตรกรรม สถานการณ์ที่น่ากังวล ปัจจุบันเก้งหม้อในประเทศไทยมีสถานะใกล้สูญพันธุ์ 19 กูปรี สัตว์กีบคู่ ตัวเมียสีเทา ตัวผู้ดำ ลูกสีน้ำตาลคล้ายลูกวัว มีหนอกเตี้ย เหนียงคอห้อยยาน ยาวมากในตัวผู้แก่ หนัก 700-900 กิโลกรัม หางยาวสุดในวัวป่าไทย 1.1 เมตร พฤติกรรมและอาหารเนี่ยใช้เขาขวิดต้นไม้หรือว่าดิน หาแหล่งน้ำดินโป่ง กินหญ้าหลัก หากินร่วมกับสัตว์เคี้ยวเอื้องอื่น การสืบพันธุ์ผสมพันธุ์เมษาท้อง 9 เดือน คลอดครั้งละ 1 ตัว แม่แยกเลี้ยงลูกอ่อน 1 เดือนแล้วกลับฝูง ภัยคุกคาม สงครามในอดีตพื้นที่ชายแดน แล้วก็ป่ารถบุกรุกที่อยู่หากิน ค้าสัตว์ป่า ล่าทำเครื่องประดับยา ลดจำนวนเร็ว สูญพันธุ์ สถานการณ์น่าเศร้าเนี่ยใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง อาจมีที่กัมพูชาหรือว่าลาวใต้ แต่ปัจจุบันไม่มีรายงานพบเห็นยาก คาดว่าสูญพันธุ์จากโลกแล้ว 20 กวางผา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กลุ่มแพะภูเขาคล้ายเลียงผาแต่เล็กกว่า ขนน้ำตาลอมเทา มีแถบน้ำตาล เข้มกลางหลัง แต้มขาวที่คอ ปลายขาสีขาว หนัก 22-32 กิโลกรัม ทั้งตัวผู้และเมียเนี่ยมีเขา แต่ตัวผู้เนี่ยฐานกว้าง ปลายแหลมโค้งออก ตัวเมียเรียวยาว โค้งเล็กน้อย ตรงขนานกัน วิถีชีวิตบนเขาสูงเนี่ยมักหากินเดี่ยวคู่หรือกลุ่มเล็ก 2-6 ตัว เช้าตรู่และเย็น ปรับตัวดีกับพื้นที่สูงชัน 1,000-4,000 เมตร กินพืชเป็นหลัก อาหารหลักก็คือยอดอ่อนและหญ้า เสริมด้วยไม้ล้มลุก ผลไม้ ใบไม้พุ่มเตี้ย สืบพันธุ์ช้า เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ 2-3 ปี ผสมพันธุ์พฤศจิกายนถึงธันวาคม ท้อง 6-7 เดือน ภัยคุกคาม สูญเสียป่า บุกรุกตัดต้นไม้ โรคจากปศุสัตว์ วัวควายแพร่เชื้อ ถูกล่า สัตว์หายากเป็นที่ต้องการ เลือดชีสพื้นที่จำกัดสถานการณ์วิกฤตก็คือ ปัจจุบันในไทยเหลือราว 200 ตัว พบมากที่เชียงดาว สถานภาพใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ตัวสุดท้าย 21 กระซู่ เป็นแรดกีบคู่ชนิดเดียวในเอเชียที่มีขนปกคลุมทั้งตัว มีนอสองข้าง ผิวสีน้ำตาลแดง รอยพับ ผิวหนังเด่นชัด น้ำหนัก 400-1,000 กิโลกรัม วิถีชีวิตสันโดษ มักอยู่เดี่ยว ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์ ตัวเมียมีอาณาเขต ตัวผู้ไม่แน่นอน ปรับตัวได้ดีทั้งป่าดิบชื้น ที่ราบใกล้แหล่งน้ำ หรือว่าไหล่เขาสูงชัน กินพืชหลากหลาย กินใบไม้ หญ้า พืชล้มลุก หน่ออ่อน พืชริมน้ำ และผลไม้ ขยายพันธุ์ช้า ตัวเมียเริ่มผสมพันธุ์ 4 ปีขึ้นไป ตัวผู้ 7 ปี ตั้งท้องนาน 14-17 เดือน คลอดครั้งละ 1 ตัว เว้นช่วง 4 ปีจึงท้องใหม่ ภัยคุกคามร้ายแรง สูญเสียป่า บุกรุกตัดต้นไม้ ทำลายที่อยู่และแหล่งอาหาร สูญพันธุ์จากไทยแล้ว ล่านอ ความเชื่อผิดๆ เรื่องยาและเครื่องราง เชื่องช้า นอนแช่ปลัก เคลื่อนที่ช้า ถูกล่าได้ง่าย สถานการณ์วิกฤตปัจจุบันเหลือไม่ถึง 80 ตัวบนเกาะสุมาตราใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง แต่ว่าสูญพันธุ์จากไทยเรียบร้อยแล้ว การสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสัตว์ชนิดหนึ่งที่หายไป แต่ว่ามันคือสัญญาณของปัญหาระบบนิเวศที่ใหญ่กว่ามาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสมดุลของธรรมชาติ และอาจนำมาซึ่งส่งผลกระทบที่ไม่คาดคิดต่อมนุษย์ด้วย พวกเขาเนี่ยก็คือสมบัติที่มีชีวิตของชาติกำลังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน ทุกคนควรจะร่วมอนุรักษ์สนับสนุนโครงการลดการคุกคาม สร้างความตระหนักปกป้องสัตว์สงวนรักษาความหลากหลายของชีวิต รักษาอนาคตของโลกใบนี้ไว้ หากทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ